สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะครับว่าดินเป็นดินถมใหม่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่งามต้องทำยังไงบอกว่าดินเป็นดินแร่ผมก็สงสัยอยู่ว่าคือแร่แร่แบบไหนเป็นดิน กรวด ลูกรังหรือทางบ้านผมเรียกดินหินแห่หรือเปล่า ก็ ทุกดินแหละครับทุกตำราก็จะพูดเหมือนกันว่าถ้าดินปลูกอะไรไม่ขึ้นไม่งามสิ่งที่ต้องใส่ก็คือสารอินทรีย์ครับอินทรีย์ธาตุถ้าจะพูดวิชาการก็อินทรีย์ธาตุพูดบ้านเราก็คือหมักปุ๋ยหมักอะไรใส่ สมมุติว่าเราจะปลูกไม้ผล ถ้าเราจะปลูกไม้ผลนะครับเราก็ต้องขุดหลุมกว้างๆหน่อยลึกสัก หกสิบเจ็ดสิบ เซน กว้างๆเลยนะครับแล้วก็ขน ใบไม้ขนเศษหญ้าเศษฟาง ขน มูลสัตว์ ไปหมักไว้ในหลุมนั่นแหละหมักทิ้งไว้ สองสาม เดือนรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเริ่มเปื่อยย่อยสลาย ทีนี้เราก็เอาดินลงปากหลุมแล้วนะครับลงไปคุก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 กับที่มัน ปุ๋ยที่มันย่อยสลายแล้วแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้เลย วิธีนี้คือ มันจะช่วย เลี้ยงต้นไม้ ในระยะต้นอ่อนนะครับให้เขาแข็งแรงเขาเติบโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งคือ คือต้นใหญ่ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว จากนั้นเขาแข็งแรงแล้วไม่ต้องกลัวครับพอเขาแข็งแรงแล้วไม่ว่าจะดินอะไรรากเข้าไปได้หมดขนาดถนนคอนกรีตแผ่นหนาๆเขาก็ยังดันแตกได้เลยรากต้นไม้ มันสำคัญอยู่ช่วงว่าจุดเริ่มต้นของเขาครับช่วงที่เขายังเป็นต้นเล็กๆต้นอนุบาลอยู่เนี่ย แม้กระทั่งว่า พวกหญ้าพวกอะไรรกเขาก็ยังสู้ไม่ได้ก็จะไม่ค่อยงามฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ สร้างบริเวณให้เขาครับขุดหลุมกว้างๆหน่อยแล้วค่อย หมักปุ๋ยหมักอะไรลงไปแล้วค่อยเอาดินลงไปคลุกแล้วก็ปลูกนะครับวิธีนี้จะช่วยให้ต้นไม้เติบโตได้ดีในระยะเริ่มแรก สองถ้าจะปลูกผักนะครับ ถ้ามันปลูกไม่ขึ้นไม่งามเลยก็ ก็ต้องทำแปลงผักครับยกแปลงขึ้นมาแล้วก็เอาดินใหม่มาใส่ตรงแปลงนั้นหรือว่าถ้ามันยุ่งยากก็ทำเหมือนกับต้นไม้แหละครับ หมักเป็นกองปุ๋ยไว้ยาวๆเป็นแปลงผักเราไว้ถมซาก หญ้าซากอะไรไว้แล้วก็โรยปุ๋ยคอกอะไรหมักรดน้ำไว้พอเขาเปื่อยย่อยสลายแล้วก็ขุดดินขึ้นมาคลุกคลุกคลุกกันแล้วก็ปลูกได้ครับวิธีนี้ได้ผลครับ อย่างสมมุติว่าเราจะปลูกผักก็ทำแปลงผักถ้าจะปลูกคาปลูกตะไคร้เนี้ย ก็ขุดหลุมสัก เรากะว่าก้อคามันจะอยู่ประมาณไหนก็ขุดกว้างให้เลยออกไปสัก สิบยี่สิบ เซนนะครับหลุมกลมๆหลุมสี่เหลี่ยมก็ได้ลึกสัก สามสิบสี่สิบ เซนเนี้ยแล้วก็หมักไว้ก่อนครับต้องใจเย็นครับเพราะว่าดินเราไม่ดี ต้องใจเย็นต้องค่อยๆแก้ สิ่งที่สำคัญคือ ธาตุไอ้ธาตุอินทรีย์นี่แหละครับอินทรีย์สารที่เราจะต้องใส่ลงไปปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก มีทางเดียวครับทุกตำราพูดเหมือนกันหมด ก็ ลองดูครับผมก็ไม่ใช่นักวิชาการก็อาศัย ว่าเจ็บมาเยอะครับทำมาเยอะ ปลูกมาก็ตายเยอะรอดก็มี ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและคอมเมนต์นะครับ